โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่ผมช่อง udomsak Z สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปทำงานกันนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะแวะเติมน้ำมันกันสักหน่อย ช่วงนี้น้ำมันลงเยอะนะครับ เดี๋ยวว่าจะแวะเติมน้ำมันพอดี เมื่อวานมันกระพริบแล้วแหละ แต่วันนี้ทำไมมันไม่กระพริบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ขับมาก็คือได้แล้วร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโล ปกติมันก็ได้สองร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมก่อน ถ้าเติมสิบมันประมาณสิบเท่าไหร่สิบลิตรสิบเอ็ดลิตรเนี่ย จะได้อยู่ประมาณสองร้อยกิโล ประมาณนี้ แต่ขึ้นอยู่กับเราขับด้วยนะว่าเราขับแล้วขับช้าหรือยังไง แต่พักนี้ขับรถกลับบ้านเร็วครับ <laughs> ขับแรง เร็วแรงทะลุมิติ
Okay. Yeah.
โควิดก็ยาน คนอยู่บ้านก็อยากเมื่อกอด เงินก็ช็อต งานบ่เดินขาดเขินสุยาง เออสู้ต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะครับ บางคนก็บริษัทเลิกจ้างนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนกลับบ้านก็ไม่ได้ ก็ต้องสู้ๆนะครับ เป็นทุกเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับ ส่วนผมก็เป็นกำลังใจตัวเองนี่แหละ <laughs> ช็อตเหมือนกันครับช่วงนี้ ทำงานทุกวัน แต่มันก็ปกตินะครับอ้าวลืมใส่นาฬิกาอีก ค่าครองชีพก็สูงขึ้นครับช่วงนี้รู้สึกว่า แย่อยู่ครับ โอ้ยลมแรง วันนี้เราก็ไปกันแบบชิลๆนะครับ เราไม่รีบครับวันนี้ ปกติก็เป็นวันหยุดครับ หยุดไม่ได้ครับ เงินไม่พอใช้ครับ ถ้าหยุดปุ๊บ Z สี่ร้อยน่าจะต้องได้เอาไปคืนนะครับ <laughs> น่าจะได้เอาไปคืน เอาไปคืนเขานะ ไม่ไหว ตึ๊ดตึ๊ด เก้าห้าเก้าห้าอยู่ไหนเอ่ย เก้าห้าเก้าห้าอยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บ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 เก้าห้าอยู่นี่ เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ เอา เก้าห้าสองร้อยพี่ พอแล้วก็ได้พี่พอแล้ว โอ้ ร้อยเก้าสิบ จุดหกเจ็ด สิบลิตรแสดงว่าถังนี้บรรจุได้สิบลิตร ก็เก้าโซฮอเก้าห้าลิตรละสิบแปดจุดสามศูนย์ เติมไปสิบลิตรร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่า น้ำมันลงเยอะในรอบหลายๆปีนะครับ ช่วงนั้นก็ลิตรละยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเติมไปก็ประมาณ สามร้อย สิบลิตร ครับ อ๋อมีน้ำด้วยพี่โอ้ยอดขอบคุณครับ มีแถมน้ำด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนี่ครับก็คือ เก้าห้า ไปไปไป น้ำมันถูกแบบนี้น่าจะตุนไว้นะครับ ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่า หมดตรงโรคโควิดนี้ ผมไม่อยากนึกเลย ว่าน้ำมันมันจะสักเท่าไหร่ <laughs> ของเก่ามันยี่สิบหกใช่ไหม มันลดลงมาเหลือตั้งสิบแปด แบบลงแบบเยอะมากนะครับทุกคน ไม่อยากนึกสภาพเลย จะขึ้นสองเท่าหรือเปล่า ถ้าขึ้นสองเท่านี่แย่เลยนะครับ จับไมค์กัน ก็ได้ประมาณนี้ครับแต่ว่าผมเติมไว้ก่อน ถ้าสิบลิตรอ่ะมันจะวิ่งได้ประมาณสองร้อยกิโลอ่ะของผมนะ แต่ว่า ผมก็เติมไว้ก่อนวันนี้ ขี้เกียจเติมเผื่อ ขับไปเล่นๆนี่รถในฝันนี่รถในฝัน พี ซี เอ็กซ์ ก่อนที่จะเอา สี่ร้อย ผมมองตัวนี้นะ พี ซี เอ็กซ์ มอง พี ซี เอ็กซ์ อย่างเดียวเลยแต่ก่อนนะ อยากได้อ่ะรู้สึกว่ามันสวยดี มันแบบลงตัวพอดีอ่ะ พี ซี เอ็กซ์ อ่ะ ลงตัวมาก สวย เวลาแต่งก็แต่งสวยนะครับ ถ้าแต่งรถเล็กอ่ะมัน พวกอะไรมันถูกด้วยแหละ ว่าจะเอา เค อาร์ พัน อาร์ ขึ้นมาอยู่นี่ แต่ง เค อาร์ พัน อาร์ ดีกว่านะ รถสายจวดรถสายจวด รถคันนั้นเมาแต่ไม่เคยพาล้มนะเต็มที่ก็ล้มแปะ แบบจอดอยู่แล้วลื่นล้ม ไม่เคยขับแบบ แล้วล้มไม่ไม่เคยเลย แต่คันนี้ก็ไม่เคยครับ ผมเป็นคนที่เวลาเมาแล้วแบบ ขับรถดีอ่ะเอาง่ายๆเลย ขับได้กินได้ต้องขับได้ ไม่แบบไม่แบบว่ากินแล้วปุ๊บต้องให้คนอื่นไปส่ง ถ้าเกิดไม่ไหวก็คือ นอนนอนตรงนั้นแหละ นอนที่เรากินนั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ